สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BizMAX THE TOPIC ครับผม วันนี้อยู่กับหยก THE STATES TIMES นะครับในเวอร์ชั่นพิเศษครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดอยู่ในช่วงนี้ทำให้เราต้อง work from home นะครับแล้วก็ต้องไกลห่างกันนิดนึงนะฮะก็เลยต้องมาคุยผ่านโปรแกรม Zoom นะครับแต่ไม่เป็นไรครับในวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับ เราได้รับเกียรติจากรองหัวหน้าพรรคกล้านะครับ คุณวรวุฒิอุ่นใจนะครับ ผู้เป็นขุนพลเศรษฐกิจนะครับ สาย SME ผู้กล้าทิ้งธุรกิจระดับพันล้านอย่าง OfficeMate นะครับ เข้ามาสู่รั้วการเมืองนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนา SME ไทยโดยใช้ประสบการณ์ทั้งหลายเพื่อช่วยเหลือ SME ไทยให้ไปรอด ไว้วันนี้นะฮะ EP ที่ 1 นี้นะครับ เราจะมาดูกันซิว่าถ้าเราหยุดดีแต่พูดนะฮะ แล้วมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศโดยการลงมือทำร่วมกันเนี่ยจะเป็นอย่างไร มีทางออกแบบไหนไปฟังคุณวรวุฒิพูดกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ BizMAX THE TOPIC นะครับทาง THE STATES TIMES นะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากพี่หมูวรวุฒิอุ่นใจนะครับรองหัวหน้าพรรคกล้านะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจ OfficeMate ที่แน่นอนละคนทำธุรกิจทุกคนน่าจะต้องรู้จักแล้วก็ท่านเป็นอดีต CEO ของ COL นะครับแล้วก็วันนี้ลงมาทำงานการเมืองเต็มตัวครับวันนี้เป็นอย่างเป็นทางการครับพี่หมูครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค ก็วันนี้ผมน่าจะมีสัก4หัวข้อใหญ่ที่จะรบกวนทางพี่หมูนะครับ
ยินดีครับยินดี
เบื้องต้นเนี่ยคงจะต้อง intro แต่หลายคนก็ชอบถามพี่หมูเรื่องนี้แหละจริงๆนะฮะว่าทำไม ถึงทิ้งไม่อย่าเรียกว่าทิ้งธุรกิจต้องเรียกว่าตัด
ครับ
นะฮะ bye bye ธุรกิจที่ระดับพันล้านแล้วก็
ครับ ครับ
พันล้านหมื่นล้านแล้วก็มาทำงานกัน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ครับ ก็อธิบายอย่างนี้กันนะครับผมคิดว่า เราทำธุรกิจมาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ธุรกิจเล็กๆนะฮะต่อยอดจากคุณพ่อผมธุรกิจครอบครัวนะฮะเป็นหนี้เป็นสินจะล้มละลายผมก็มาช่วยที่บ้านทำงานตั้งแต่ยังเรียนมหาลัยอยู่เลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำธุรกิจครอบครัวมาโดยตลอดนะฮะสร้างบริษัทจากตึกแถว2ห้องนะฮะ
อืม อืม
จนล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมาทิ้งธุรกิจเนี่ยก็มียอดขาย 12,000 กว่าล้าน นะฮะเติบโตมาเป็นลำดับ
อืม
ผมเข้าใจดีฮะว่า SME ในประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตได้ยากขนาดไหนเพราะว่าผมผ่านมาทุก step ไงนะฮะตั้งแต่แถวเล็กๆนะฮะล้างหนี้ล้างสินพยายามทำบริษัทให้เป็นระบบนะฮะทำธุรกิจโมเดล
อืม
business ใหม่ๆขายออนไลน์ด้วยอะไรด้วยนะฮะผมก็เป็นรายแรกๆของประเทศที่บุกเบิกของธุรกิจอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเมื่อ
อืม
20 กว่าปีมาแล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทำธุรกิจมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราเนี่ยทำงานภาคสังคมไปด้วยในเวลาเดียวกันก็คือทำงานผ่านสมาคมอีคอมเมิร์ซผ่านสมาคมบริษัทจดทะเบียนผ่านสมาคมผู้ค้าปลีกไทยซึ่งตำแหน่งล่าสุดเนี่ยผมก็เป็นประธานสมาคมนะฮะ
อืม อ่าครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะเราอยากผลักดันประเทศให้มันดีกว่านี้นะจริงๆเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราก็ช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือรัฐบาลมาทุกยุคสมัยนะ20
อืม
ปีที่ร่วมทำงานภาคสังคมเนี่ย ก็รู้สึกมันทำอะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่
ครับ
นะฮะคราวนี้
อืม
มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำงานการเมืองเนี่ย มันคงเปลี่ยนแปลงประเทศอะไร ไม่ได้เท่าไหร่ นะฮะ
ครับ
แล้วเราก็สังเกตได้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าในสภาของประเทศไทยเนี่ยนะฮะรัฐสภาของเราเนี่ย
ครับ
มันมีสัดส่วนของนักบริหารนักธุรกิจเนี่ยที่เข้าไปเป็นตัวแทนภาคประชาชนเนี่ยน้อยมาก
อืมครับ
นะมีไม่กี่ท่านนะส่วนใหญ่ก็มาจากภาคของ ข้าราชการบ้างนะครับทหารนี่พรึบเลยนะฮะแล้วก็ทนายความก็เยอะ
อืม <laughs> ใช่ใช่
นะครับ
อ่านักกฎหมายนักกฎหมายเยอะมาก
ซึ่งผมคิดว่า พอเป็นแบบนี้เนี่ยหลักคิดในเรื่องของการบริหารจัดการของรัฐสภาไทยเนี่ย มันก็ยัง
ครับ
มีอะไรบางอย่างที่ยังน่าจะต้องไปปรับอยู่แต่ถ้าจะปรับได้เนี่ยมันคงต้องมีสัดส่วนของนักบริหารภาคเอกชนเนี่ยเข้าไป
อื
ร่วมการทำงานในสภานะฮะ
ม ครับ
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็นจังหวะที่ทางคุณกรณ์เนี่ยลาออกจากทางพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ
อ่าครับ
ผมก็ ไม่เคยรู้จักแกเป็นการส่วนตัวนะฮะแต่อยากสนับสนุนแกเพราะว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะผมเคยประชุมกับแกแค่ครั้งเดียวเองตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นอุปนายกสมาคม
อ่าฮะ อืม
MAI นะฮะ
อ่า
พาสมาชิก MAI ไป70กว่าบริษัทเนี่ยไปพบกับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังในยุคนั้นซึ่งก็คือคุณกรณ์
ครับ ก็คือคุณกรณ์
นะครับก็ไปหารือกันว่าจะทำยังไงให้
อ่าครับ
SME ไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้แล้วเป็นใช้
อืม
MAI ตลาด บริษัทจดทะเบียนแบบ MAI เนี่ยเป็นต้นแบบให้ SME นะก็ประชุมกับแกอยู่3ชั่วโมงวันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจนะฮะคือในวิสัยทัศน์
อ่า ครับ ครับ อืม
การใช้ตรรกะ การพิจารณาข้อมูลการบริหารการตัดสินใจต่างๆเนี่ย
อืม
ผมมองว่าคุณกรณ์เนี่ยไม่แพ้ท็อป 10 CEO ของประเทศไทยคนไหน นะฮะ
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ character อย่างแกเนี่ยมันเหมาะจะเป็นนายกเมืองไทยนะ ฮะ
อืม
เราก็เลยคิดว่า
น่าสนใจน่าสนใจ
ถ้าเกิดสมมติเนี่ยเรามีโอกาสนะก็อยากจะผลักดันแกขึ้นมาก็เลยนัดแกทานข้าวพอทราบว่าแกจะออกมาจากประชาธิปัตย์แล้วมีความคิดอยากจะตั้งพรรคการเมือง
ครับ
ผมก็ไปนัดทานข้าวกับแกก็คุยกันนะฮะหลายๆเรื่องฮะถามลักษณะของแนวความคิดจุดยืนต่างๆประโยคที่ทำให้ตัดสินใจร่วมกับแกเลยเนี่ยก็คือแกบอกผมก็ถามแกไปว่า
อืม
คิดยังไงกับ SME ไทย นะฮะ แกก็พูดออกมาว่าอยากจะให้พรรคการเมืองที่กำลังจัดตั้งใหม่เนี่ยเป็นตัวแทนของ
อืม อืม
SME นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยที่เป็นตัวแทนของ
ครับ
SME จริงๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแทนของบริษัทขนาดใหญ่ซะมากกว่านะครับ
อืม อืม
จุดนี้เป็นจุดที่เรารู้สึกเลยว่าคิดตรงกันนะครับก็เลยอาสา
ครับ
ว่าจะมาตั้งพรรคร่วมกับแกแล้วจากนั้นก็เลยเข้าสู่เส้นทางการเมือง
อ่า
นะส่วนหนึ่งผม
ครับ
มองว่า มันเป็นการชดใช้บุญคุณแผ่นดินครับ นะที่เราเนี่ยจากคนที่ไม่มีอะไรนะฮะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจนมีฐานะในระดับหนึ่งมีความมั่นคงในชีวิตแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ทำงานเพื่อทดแทนบุญคุณแผ่นดินเนี่ยแล้วเรา
อืม
เอาแต่บ่นเอาแต่ตำหนินู่นตำหนินี่เนี่ยไม่มีประโยชน์ นะฮะฉะนั้นก็เลยมีแนวคิดว่าถึงเวลาถ้าเราพร้อมเนี่ยเราก็ลงมาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศดีกว่ามาบ่นมาด่ากันไปวันๆไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยฮะคือแนวคิดหรือที่มา
ครับ อืม <laughs>
ทำงานการเมือง
อ๋อ ครับฉะนั้นแสดงว่าจากเดิมที่พี่หมูเนี่ยเคยมี mindset ในตอนที่ทำงานธุรกิจ นึกออกใช่ไหมฮะวันนี้แสดงว่า
ครับ
mindset พี่หมูก็ปรับเปลี่ยนแล้วพี่หมูเคยบอกว่า พี่หมูทำงานโดยที่ใช้ mindset ตั้ง mindset แล้วก็ทำงาน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็วันนี้ธุรกิจก็ mindset อย่างหนึ่งวันนี้การเมืองก็
ครับ
mindset อย่างหนึ่งคือวันนี้แสดงว่า
ครับ
mindset ของพี่หมูคือวันนี้คืออยากจะทำเพื่อประเทศชาติใช่ไหมฮะประมาณนี้อารมณ์นี้แล้วก็สนุกกับมันเหมือนเดิมใช่ไหมฮะหลายที่หลายหลายหลายหลังที่จากที่เคยฟังที่พี่หมูเคยพูดในหลายรายการก็จะบอกว่ามันต้องสนุกกับ
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าไม่สนุกเราทำมันไม่ได้นาน
ครับ แล้วนี่ผมแอบแซวเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมดู หลายๆเรื่องแล้วผมก็ชอบมากเลยอย่างมอตโต้นิยามของผู้ประกอบการของพี่หมูเนี่ยผมชอบมากเลยเรื่องของ
ครับ
เรื่องของกำไร <laughs> ยอดขายและกำไรคือพ่อทุกสถาบันนี่เด็ดมากแล้วถ้าเมื่อทำงานการเมืองเนี่ยอันนี้แหละจะมีมอตโต้ไหนฮะจะมีสโลแกนประจำตัวแบบไหนฮะ
ครับ ผมคิดว่าทำงานการเมืองเนี่ยมันต้อง ปฏิบัตินิยมนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยปัญหาปากท้องเนี่ยสำคัญมาก
ปฏิบัตินิยม
นะครับรัฐบาลที่จะมาหลังโควิดนะฮะหรือจะต่อจากรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าภาระหนักหน่วงนะฮะโดยเฉพาะยิ่งภาระของการพลิกฟื้น
ครับ อืม
เศรษฐกิจไทย นะครับเพราะจริงๆแล้วก่อนจะมีโควิดเนี่ย
ครับ
เราเห็นตัวเลขของ GDP ไทยเนี่ยมันน่าเป็นห่วงมา 5-6 ปีต่อเนื่องกันแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะมันตกลงมาเรื่อยๆแทบจะเรียกได้ว่าเป็น
ครับ
GDP ไทยนี่ต่ำสุดในเอเชียอยู่แล้ว นะครับการเติบโตเนี่ยต่ำสุดในเอเชียอยู่แล้วมันสะท้อนให้เห็นนะฮะว่านโยบายอะไรบางอย่างของเราเนี่ยมันไม่ถูกทาง
ครับ
ซึ่ง
อืม
ว่าผมเห็นไหมผมเห็นนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันหลายเรื่องด้วยกันนะฮะแล้วเราคิดว่าถ้าเกิดสมมติเรามีโอกาสเข้าไปทำงานเนี่ยเราคงอยากผลักดันที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเติบโตอย่างน้อยเนี่ย
อืม ครับ
5-6% ไปได้อีกหลายๆปีข้างหน้า
อืม ครับ
ผมว่าประเทศไทยมีศักยภาพสูงครับ
อืม
แต่ว่าด้วยการเมืองของเราเนี่ยที่มันอาจจะแตกแยกกันทะเลาะเบาะแว้งกันแบ่งสีแบ่งข้างกันเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันทำให้ฉุดรั้งประเทศนะครับและสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะเข้ามาทำงานการเมืองก็คือเราอยากจะ
อืม
ให้ทุกคนเนี่ยลืมความขัดแย้งลืมความบาดหมาง และหันหน้ามาปฏิบัตินิยม
ครับ
ใคร
อืม
ช่วยประเทศตรงไหนช่วยกันครับมันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทะเลาะกัน นะฮะวันนี้เราก็เห็นหลายอย่างครับว่าการที่เราติดบ่วงการเมืองของความขัดแย้งเนี่ย10
อืม
กว่าปีมาเนี่ยประเทศเราไม่ไปไหนเลยครับ
ครับ
เราล้าหลังประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด
จริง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 
นะฮะแล้วถ้าเราไปดูประเทศอย่างเกาหลีใต้เนี่ยซึ่งเมื่อตอนต้มยำกุ้งเนี่ยเขาสถานะพอๆกับเรานะครับ
จริงจริง
นะฮะแต่เขาฉวยโอกาสที่วิกฤตตอนต้มยำกุ้งเนี่ย
ครับ
ทำให้เป็นโอกาสซะพลิกฟื้นโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ยจากของเราเนี่ยที่เคยสูสีกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาทิ้งเราไปไม่เห็นฝุ่นเลย
อืม ครับ
นะฮะอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพไม่แพ้เกาหลีใต้หรอกครับแต่มันต้องบริหารจัดการให้ถูกนโยบายบางอย่างมันต้องปรับ
อ่า จริงจริง อืม ครับ
นะฮะระบบราชการมันต้องเปลี่ยนไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่วงสิ่งที่ทำให้ประเทศเนี่ยพัฒนาในอนาคตครับ
อืม ก็ชัดเจนนะว่าการเมืองวันนี้ก็ยังคงสองฝักสองฝ่ายอาจจะเป็นสามฝักสามฝ่ายก็ไม่รู้
ครับ ใช่ ผมว่ามันแรงกว่าขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้การเมืองโดยอาศัย
นะฮะไปกันเรื่อย ครับ
fake news ผสม
อ่า
ปล่อยข่าวไปปล่อยข่าวโจมตีกันไปโจมตีกันมานะฮะจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเราไม่รู้ละอะไรถูกอะไรผิด
อืม
นะครับแล้วก็เป็นความเชื่อตามกลุ่มๆกันไปถ้าเมื่อไหร่ฝั่งฉันพูดถูกเสมอ
อืม ครับ
เมื่อไหร่อีกฝั่งหนึ่งพูดผิดเสมอมันเป็นอย่างเงี้ยประเทศมันเดินหน้าไม่ได้หรอกครับ
อืม อ่า มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้จริงๆครับอ่า
ครับ
ถ้าอย่างนี้นะฮะแสดงว่าอันนี้พี่หมูเตรียมตัวแล้วว่ากระโดดเข้าสู่การเมืองแน่นอนก็เพียงแต่รอให้มีการเลือกตั้งและนะฮะประชาชน
ใช่ครับ ครับ
ให้การยอมรับเรานะฮะทีนี้ มีความมั่นใจยังไงบ้างสมมุติถ้าเกิดจะมีโอกาสได้เรื่องของการเลือกตั้งใหม่มีความมั่นใจยังไงบ้างว่าพรรคของเราเนี่ยนะฮะจะเข้าสู่วงการเมืองได้จำนวนที่เราพอใจ
คือหนึ่งนะฮะ
ครับ
พรรคเนี้ย นะครับยืนหยัดในเรื่องของการไม่ซื้อเสียงก่อน นะฮะ
อ่า
ซึ่งพอเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยบอกเป็นพรรคที่ไม่ซื้อเสียงเนี่ย นะฮะผมบอกเลยว่า
อืม
ในระดับการเลือกตั้งทั่วประเทศเนี่ยเหนื่อย
ครับ <laughs> จริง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 
นะฮะ เพราะว่าในเขตบางเขตบางจังหวัดหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งรอบนอกออกไปเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ผมยังคิดว่าการซื้อเสียงหรือระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันยังมีอิทธิพลสูงอยู่ นะครับแล้วยิ่งวันนี้เนี่ยการซื้อเสียงนะฮะหลายท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีบทวิจัยออกมาการซื้อเสียงไม่ได้มีผลเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ ผมอยากจะบอกเลยว่าไปดู
<laughs> โอ้โห
ชนบทวันนี้ปัจจุบันเลยครับ เดี๋ยวนี้การซื้อเสียงเนี่ยมันไม่ใช่100
นะ
200แบบในอดีต ซื้อกันที
มันหลากหลาย
1,000 2,000นะฮะ บางเขตเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ยิ่งเลือกตั้งที่ว่า ท้องถิ่นเนี่ยนะฮะกลายเป็นซื้อบางที่เนี่ยหัวละ
ครับ
3,000 นะ มันมหัศจรรย์มากเลยเพราะว่าที่เขาบอกซื้อกันแพงๆได้เพราะเขาต้องการคะแนนสัก1,000
โอ้
คะแนนก็ชนะแล้ว หรือ1,000 กว่าคะแนนก็ชนะแล้วเขาถึงยอมทุ่มกัน
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยผมยังว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวมาก นะฮะแล้วถ้าเราไม่ซื้อเสียงเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องสร้างกระแส นะครับโชคดีที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่าสสปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
นะฮะ
ครับ
มันทำให้คะแนนเสียงของเราไม่ตกหล่น
มา
นะครับ
อืม
ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะแพ้ในหลายๆเขตการเลือกตั้งเนี่ยแต่ถ้าคะแนนเสียงสะสมของเราเนี่ยมันมีมากพอเนี่ยมันก็จะทำให้พรรคอย่างของเราเนี่ยมันเป็นพรรคที่มีที่นั่งในระบบสสปาร์ตี้ลิสต์ในระดับหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องนโยบาย
ครับ
สิ่งที่พรรคมุ่งหวังจะทำนะฮะขายแนวคิดให้กับ
ครับ
เขตพื้นที่ที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึง นะฮะเหตุที่ต้องบอกว่า
โอเคโอเค
เข้าถึงเพราะอะไรเพราะว่าการหาเสียงยุคนี้เนี่ยนะฮะเขาก็มีศัพท์ ground war กับ air war
อ่าอ่าครับครับ
ground war นี่คือต้องไปลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้าน
อ่าคือรถแห่ละไปคุยไปเคาะประตู
air war คือ สื่อสารผ่าน social network นะฮะขายแนวคิด
อืม ครับ
นะฮะขาย policy ขายสิ่งที่พรรคนโยบายจะเสนออะไรถ้าประชาชนเห็นด้วยว่าอยากให้พรรคแบบนี้เข้าไปทำหน้าที่แทนหรืออยากเข้าไปขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงประเทศ
อืม ครับ
ถ้าเราขายไอเดียตรงนี้ได้จนกระทั่งมันเกิดเป็นกระแสของความอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
ผมว่าพรรคเรามีโอกาส นะฮะแล้วบุคลากรของพรรคกล้าเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่เคยเป็นสสทั้งนั้น นะฮะเป็นอย่างผมนี่แหละ คือทำงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเรามันดีได้กว่านี้นะ พวกเรามาทำงานการเมืองกันเถอะเราจะไม่เอาสสแบบเดิมแล้ว
อืม ครับ
เราจะไม่เอาสสที่ไม่เคยทำงานแต่
อ่า อืม
นโยบายหอคอยงาช้าง เราจะรวบรวมที่เคยทำงานจริงๆ
<laughs>
นะอย่างผมเนี่ยภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจเนี่ยเราก็เคย ทำงานมาตั้งแต่ไซส์ SME จนทั้งกลายเป็นมหาชนยอดเป็นหมื่นล้านเรารู้ว่าจะทำไงให้
ครับ ครับ
SME ไทยเติบโตได้ยังไง นะครับ
อืม
เรารู้ว่าปัญหาอุปสรรคที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะฮะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยมาจากกระบวนการของแต่ละแตกต่างกันไปสายอาชีพบางคนมาจากธุรกิจ สายบันเทิงบางคนมาจากธุรกิจแบบ
ครับ
การศึกษา นะฮะบางคนมาจากการเป็นหมอเป็นระบบสาธารณสุขทุกคนเนี่ย เข้าใจปัญหาในแต่ละด้าน วันนี้เนี่ยมันเกินไปแล้วมันไม่ใช่ยุคสมัยที่นักการเมืองที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ย
อืม
จะมารู้ดีทุกเรื่อง นะฮะ
อืม
โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก นะครับเราต้องการคนรู้จริงรู้ลึกในแต่ละสาขา เราไม่ต้องการรัฐมนตรีที่ไม่ตรงกับงานว่างั้นเถอะ นะฮะ ซึ่ง
อ่าจริงจริง
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเป็นคนนู้นคนนี้เป็นทนายความอยู่ดีคุณจะมาคุมกระทรวงพาณิชย์ คุณเข้าใจระบบเศรษฐกิจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่คือจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าการเมืองใหม่เนี่ยมันต้องการคนรู้จริงคนทำงานจริง
อืม ครับครับ อืม
แต่คนเหล่านี้หลายคนที่อยู่ภาคเอกชนนะครับ เกลียดและกลัวการเมืองเกินไป นะฮะ
อ่าอันนี้จริงอันนี้จริงนะฮะอันนี้จริง
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องสกปรกเข้ามาแล้วคุณต้องถูกป้ายสีสาดโคลนซึ่งถามว่ามันมีไหมมีจริงครับผมเข้ามาปีกว่าๆเนี่ยโดนเต็มตัว
อือหือ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไปตามที่ Facebook นี่ทัวร์ลงมาก
ก็ต้องยอมรับว่า ครับก็คือบางทีเนี่ยมันก็มีการแบบก็เรียกว่า ไปแคปบางคำของเราที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยออกไปเผยแพร่
อ่าไปเผยแพร่
โดยไม่ดูบริบท นะฮะแล้วทัวร์ก็มาลงกัน
อ่า
นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องบอกเลยว่าใครจะเข้ามาในแวดวงการเมืองเนี่ยต้องเตรียมใจรับสภาพนะฮะแต่อย่างที่
เจอแน่
ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยประเทศอื่นๆเขาไม่ได้หนักหนาเท่าเรานะฮะ ของเรานี่ทำกันเป็นล่ำเป็นสันมีขบวนการจริงๆนะฮะ
ๆครับ อ่ามีกระบวนการกัน <laughs> โอเค
แล้วก็ปั่นกันแบบโอ้โห คือหนึ่งเพจเนี่ยกระจายไปอีกพันเพจ
อืม
แล้วเรียกทัวร์มาลง
ครับ
นะฮะผมเคยโดนทัวร์ถล่มเนี่ย มันผิดปกติคือ1นาทีเนี่ยฮะคอมเมนต์ขึ้นมา 100 กว่าคอมเมนต์
อ่าฮะ
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ
โอ้โห
ของเฟซ
โอ้โหเป็นคนฮอต
แค่1นาทีเนี่ยคอมเมนต์ด่าเข้ามาเป็นร้อยเนี่ยแสดงว่ามันมีการจัดเตรียมจัดตั้งกันมานะฮะทำกันอย่างเป็นกระบวนการและอย่างเป็นระบบเรื่องพวกนี้ฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันทำให้การเมืองของเราเนี่ยหลายคนรังเกียจและรู้สึกว่าเปลืองตัว
ครับ อืม
นะพรรคพวกเพื่อนฝูงผมก็ถามกันเหมือนกันเฮ้ยไปทำงานการเมืองทำไมให้เปลืองตัววะ
อืม
ทำงานมาถึงขนาดนี้แล้วจะไป ให้คนเขาด่ากันแบบนี้สาดเสียเทเสียทำไมนะผมก็อยากจะฝากไงว่า
อ่า
ถ้าเราไม่ยอมเสียสละ นะฮะเข้ามาทำงานเนี่ย ประเทศเรามันก็จะได้นักการเมืองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ถูก
ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาการเมืองไทยเนี่ยผมมองว่า มันไม่ใช่การลงถนนหรือการเปลี่ยนแปลงนอกระบบ
อืม
แต่มันเป็นการที่จะต้องทำให้คุณภาพของสส
ครับ
คุณภาพของคนที่ทำงานการเมืองเนี่ย ยกระดับสูงขึ้น นะฮะมันต้องการน้ำดีเข้าไปเปลี่ยนถ่ายนะครับเอาคนรู้ลึกรู้จริง
อืม
มีประสบการณ์การทำงานจริงเข้าไปทำงานการเมืองแต่ถ้าพวกเราไม่ยอม
ครับ
พวกเรายังกลัวเปลืองตัวอยู่ สุดท้ายเนี่ยมันจะได้คนคุณภาพต่ำกว่าปกครอง ง่ายๆคืออย่างนี้ นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ย
โอ้ชัดเจน
คนที่รังเกียจและกลัวการเมืองเนี่ยก็จะโดนการเมืองเนี่ยรังแกคุณภาพ
เล่นงานอืม
นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ ผมรู้ว่ามีคนดีคนเก่งในประเทศนี้มหาศาลเก่งกว่าผมเยอะแยะอีกหลายคนเลย
ครับ
นะครับแต่เขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ยอมมาทำงานการเมืองครับ เพราะด้วยความรังเกียจที่มันสกปรกที่มันเป็นเรื่องของการป้ายสีสาดโคลน
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราอยาก จะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยภาคธุรกิจเนี่ยถ้าคุณคิดดีตั้งใจดีมาเถอะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วเราไม่ตั้งแง่จะเป็นศัตรูกับใครครับ เราหวังที่จะทำประเทศนี้ให้ดีขึ้น นี่คือการเมืองใหม่ที่แท้จริง นะครับเป็นการเมืองของการลงมือทำเลิกที่จะแบ่งข้างแบ่งพวกโจมตีกันไปโจมตีกันมาผมว่ามันเป็นเรื่องที่ประเทศเราเนี่ยวันนี้นะฮะสถานการณ์ขนาด
อืม ครับ อืม ครับ
สามัคคีกันเนี่ยยังผ่านวิกฤตไปได้ยากเลย
อืม ใช่
แต่ถ้าเราทะเลาะกันเนี่ย จะเป็นยังไงเอาง่ายๆอย่างวันนี้เราเห็นกันอยู่ครับวัคซีน
อืม
ปั่นข่าวแล้วจนกลัวไม่กล้าฉีดกันทั้งประเทศ
อ่า จริงจริงครับ
นะฮะ แล้วประเทศเราเนี่ยถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะมันจะพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับ
จริงจริงจริง เป็นไปไม่ได้อืม
ถ้าเราใช้เกมการเมืองมาเล่นกับ การกลัววัคซีนเนี่ยแล้วไปดิสเครดิตรัฐบาลเนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ย ไม่ว่าทำยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายประเทศไทยแพ้ครับ
อืม
ข้างคุณอาจจะชนะ รัฐบาลอาจจะเสียหายแต่สุดท้ายประเทศไทยแพ้
อืม
ดังนั้นเรื่องแบบนี้มันต้องไม่ใช้เกมการเมืองมาในภาวะวิกฤต
ครับ
นะฮะเราต้อง
ครับ
ทำในสิ่งที่มันควรทำและดีกับประเทศนะฮะอันนี้ก็คงประมาณนี้
อืม
ครับผม ก็จบไปนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมูนะครับหรือพี่หมูของผมเนี่ยนะครับคุณวรวุฒิอุ่นใจนะครับรองหัวหน้าพรรคกล้านะครับที่ได้มาให้ความรู้นะฮะในการสนทนากับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องฝากนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับติดตามนะครับ BizMAX THE TOPIC นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 20 นาฬิกาทาง YouTube Channel หรือก็ทาง Facebook Fanpage นะครับ The State Time นะครับรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ ผมนะฮะหยก The State Time และ BizMAX THE TOPIC ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
Me, any me, all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.